สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านครับพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ คือเก่าละค่ะแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจะพี่น้องจ้า เอามาให้เบิ่งเอามาให้พิจารณาอีกค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ คนไทยบ้าน เมื่อเช้านี้ลงให้ไปให้ใบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เหมือน สายๆมา เจออีกก็เลย นำมาให้เบิ่งอีก ใบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าข้างหัวเพิ่นบอกว่าของแท้เอาจาก เจ้าของ เอามาจากเจ้าของโดยตรงว่าซั่นเพิ่นว่าอ่านข้อความที่เพิ่นแปะมานำเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง เพื่อนๆ FC ก็พิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเมื่อเช้าลงให้ใบหนึ่ง รอบค่ำลงให้อีกใบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับงวดนี้มี2ใบแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ใบนี้413 13 14 64 65แล้วก็66รู้สึกว่า64นี่สิชนหลายสำนักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับคนไทยบ้านขอบคุณเจ้าของข้อมูล เพิ่นนำเนาะค่ะเนาะที่ เพิ่นเอามาลงให้เบิ่ง ยายวันก็เลยหยิบจับมาฝากมาตอนเพื่อนๆค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเป็นของเฮียนั่น เฮียนั่นกับแอดนั่นนี่คนละคนกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องอันนี้เฮียนั่น เพิ่นสิให้เลขแค่หางเดียวค่ะพี่น้องค่ะ แล้วของเพิ่นก็ แม่นมากเขาดู แต่ว่างวดที่แล้วนี่หลุดงวดนี้จับตาเลยเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าหลุดงวดหนึ่งงวดต่อไปเข้าทันที แล้วก็เข้าแบบตรงๆนำ ให้มาหางเดียวค่ะ573แล้วก็เลขล่างให้37คือเป็นเลขตัวเดียวกันกลับไปกลับมาเลขซื้อง่ายมาก อย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้องเด้อไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้7337เลขงวดนี้ซื้อง่ายของเพิ่นนี่เขาบ่อยมากเขาดู นี่ค่ะล่างให้37บนให้73เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่น้องค่ะ เลขเพิ่นน้อยตัว แล้วก็แม่น งวดที่แล้วนี่หลุด ของเพิ่นนี่บ่หลุด หลุดบ่บ่อยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นเลขคำนวณ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนะคะเนาะเห็นว่ามันแม่นมันเข้าก็เลยมาฝากเพื่อนๆค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นให้87 82 84 97 92 94 07 02แล้วก็04ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านเนาะค่ะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า เจอเลขเด็ดๆเลขแม่นๆก็เอามาฝากมาตอนคือเก่าคือเดิมค่ะ